สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุวรรณามั่นมาก วันนี้มาร่วมแสดงความเสียใจและไว้อาลัยกับดร.สมชายรักษาศักดิ์ ซึ่งท่านเป็นบุคคลที่มีคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก ท่านได้เป็นผู้ที่บุกเบิกในการจัดสร้างวัตถุมงคล ของหลวงพ่อรวยวัดตะโก ในยุคแรกๆมาจน เกือบจะปัจจุบัน ค่ะ สำหรับคุณงามความดีของท่านนะคะ ท่านเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยดี ไม่ถือตัว และเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนๆ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์หรือว่าทาง ญาติพี่น้องต่างๆ โดยที่ไม่ถือตัวนะคะ และนี่ก็เป็นวาระสุดท้ายที่เราได้มาร่วมแสดงความเสียใจต่อครอบครัว ก็ขอให้ดวงวิญญาณของท่านไปสู่สุคติในสัมปรายภพที่งดงามในเบื้องหน้าต่อไป ขอบคุณค่ะ